สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานอร่อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนในการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 290 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของนักลงทุน Cardano นะ ก็นักลงทุน Cardano หรือ ADA เนี่ย ก็เริ่มกลับมาถือ ADA เพิ่มอีกครั้งแล้วนะครับ นักลงทุน Cardano หรือ ADA นะถือเหรียญจำนวนมากกว่า 100,000 เหรียญได้ถือช่วงเวลา 2021 ก็เป็นราคาที่ติดดอยหรือราคาเหรียญที่ตกต่ำจนมาถึงปี 2022 ได้เริ่มกลับมาซื้อเพิ่มแล้วนะ ตอนนี้ก็ปี 2023 แล้วนะ อีกครั้งโดยข้อมูลนะก็ได้รายงานว่านะ นักลงทุนยังคงซื้อ ADA อย่างต่อเนื่องยังคงถึงแม้ราคาจะลดลงนะ ตอนนี้ราคา ADA หรือ Cardano ก็อยู่ประมาณ 0.29 นะ อย่างต่อเนื่องในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานะ ราคาร่วงไป 35% ก็ตามนะ ตอนนี้มูลค่าตลาดของ Cardano อยู่ประมาณ 10,000 ล้านนะ ดอลลาร์นะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอันดับอันใหญ่ต้นๆอยู่นะ ข้อมูลที่เขารายงานออกมานะ ทวิตที่เขาโพสต์มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โดยคร่าวๆนะครับมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสาวก ADA หรือ Cardano นะครับขายของก็ใช้น้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียง1นาทีใช้มีในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน30นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา5ปี OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2ของโลกเปิดมา8ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครก็เทรดดูนะครับ KuCoin เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา4ปี Gate.io ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ10ปีนะครับ สามารถฟาร์ม KUB Coin ได้นะ Roblox ก็ติด1ใน10เกมสร้างรายได้นะโลโลคอยเกมสายฟรีเล่นเกมได้เงินจริงนะจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย